สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีรพจน์ธรรมภาเลิศ แพทย์อายุรกรรมเฉพาะทางสาขาประสาทวิทยาแหล่งทางด้านสมองนะครับ วันนี้ก็จริงๆก็อยู่ในชุดที่จะให้คำแนะนำผู้ป่วยตนเองนะครับ หรือว่าคำถามที่มีผู้ป่วยชอบถามมานะครับ แต่วันนี้อาจจะแปลกนิดนึงเพราะว่าเป็นคล้ายๆคนใกล้ตัวครับ มาถามค่อนข้างเยอะ ในช่วงวันนี้ครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นเพราะว่ามี คนที่มีชื่อเสียง ของดาราฝรั่งนะครับ มีอาการที่เดี๋ยวนี้ข่าวก็ให้ความรู้ในแง่ชื่อเฉพาะออกมาว่าอะเฟเซียนะครับ ซึ่งหลายๆคนก็ถามว่าอะเฟเซียนี่มันคืออะไรนะครับ อย่างแรกต้องเกริ่นก่อนว่าอะเฟเซียเนี่ยมันเป็นศัพท์ เทคนิคหรือว่าศัพท์เฉพาะของที่หมอคุยกันในเรื่องภาวะนี้นะครับ ซึ่ง นานๆก็จะเห็นที่มี การออกข่าวทางบทความหรือบทเขียนในบุคคลทั่วในสื่อทั่วไปเนี่ยใช้คำทับศัพท์ออกมา ซึ่ง ก็น่าสนใจดีที่ทุกคนมาสนใจคำศัพท์อันนี้นะครับ อะเฟเซียเนี่ย จริงๆเนี่ยมันก็คือภาวะหนึ่งที่มีความผิดปกติ ทางด้านภาษานะครับ ซึ่ง โดยส่วนใหญ่เนี่ย สมองของคนเนี่ย ภาษาของมนุษย์เนี่ยจะใช้การควบคุมโดยสมองซีกซ้ายนะครับ ซึ่งสมองซีกซ้ายเนี่ยมันจะมีการแบ่งนะครับโดยร่องของสมอง แบ่งเป็นสองส่วนก็คือซ้ายหน้ากับซ้ายหลังนะครับ คราวนี้ ตำแหน่งสมองด้านซ้ายเนี่ยส่วนที่สำคัญที่สุดเลยในสมองด้านซ้ายก็คือตำแหน่งที่มนุษย์ใช้ในการสื่อสารกันนะครับ ถ้ามีความผิดปกติของตำแหน่ง สองตำแหน่งนี้ก็คือหน้าซ้ายกับหน้า กับหลังซ้ายเนี่ย เราจะเรียกว่า อะเฟเซียนะครับ มีสองแบบนะครับ ผมจะยกตัวอย่างให้ฟังทั้งสองแบบเลยนะครับ เพราะว่า ผมก็ ไม่แน่ใจว่าใน ในคนที่ถามเขาสนสนใจแบบแบบไหนนะครับ แบบแรกก็คือว่าแบบสมองด้านซ้ายหน้านะครับ เราเรียกว่า motor aphasia ครับ จุดเด่นของอะเฟเซียชนิดนี้ก็คือมีความผิดปกติด้านการ ที่เป็นความสามารถในการ ออกแบบ ปากนะครับให้เปล่งเสียงออกมาได้นะครับ หมายความว่าคนไข้เนี่ยอาจจะมีกล้ามเนื้อที่ใช้ในการพูดคุยหรือการกลืนเนี่ยบางทีอาจจะยังปกติอยู่ก็ได้นะครับ แต่ว่าเราไม่สามารถมีความสามารถที่ เปล่งเสียงที่เป็นภาษาออกมาได้นะครับงั้นบางคนอาจจะ เอ่อ เปล่งเสียงที่ไม่ใช่ภาษาออกมาได้บ้างนะครับ แต่เสียงที่เป็นภาษาพูดเลยเนี่ยของมนุษย์เนี่ย ที่เป็นคำที่ฟังรู้เรื่องเนี่ยจะไม่สามารถเปล่งออกมาได้นะครับ อันเนี้ยคือแบบแรกหมายความว่าเขาอาจจะพูดแบบไม่ออกเลยก็ได้ที่เป็นภาษาออกมาจะพูดได้เออเออเอออย่างเงี้ยครับ เอ่อ แต่ว่าถ้าเป็นเรียกคำว่าคุณ เธอ เป็นประโยคเนี่ยจะไม่ได้เลยนะครับ อันนี้คือส่วนที่อยู่ในสมองด้านซ้ายหน้านะครับ คราวนี้อีกประเภทหนึ่งก็คือส่วนที่อยู่ในสมองทางด้านซ้ายหลังนะครับ อันนี้จะมีความซับซ้อนคือสมองทางด้านซ้ายหลังเนี่ย ทำหน้าที่ใน ในการความสามารถ ในการเข้าใจภาษาของของมนุษย์นะครับ เป็นความสามารถในในการเข้าใจภาษา หมายความว่า ถ้าผิดปกติตำแหน่งเนี้ยคุณก็จะพูดได้ปกติเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเวลามีคนพูดมาหาเราให้เราฟังเนี่ย ผู้ป่วยเนี่ยจะ จับใจความคนที่พูด มานั้นไม่ได้นะครับ เอ่อ ถ้าเราไม่เป็นเคยเป็นคนป่วยเราก็จะไม่รู้ว่า เอ๊ะ ทำไมคนพูดมากับเราพูดเป็นภาษา เอ่อ ภาษาไทยภาษาฝรั่ง แต่ว่า คนที่ฟังเนี่ย ถ้าป่วยเป็นโรคอะเฟเซียทางด้านซ้ายหลังเนี่ย หรือเรียกว่า sensory aphasia เนี่ย จะไม่สามารถฟัง คำที่คนอื่นพูดมาได้เข้าใจ คราวนี้เวลาที่เราแสดงออกของการที่เราไม่เข้าใจเราจะทำยังไงครับ ก็คือ เราก็จะต้อง พูดอะไรสักอย่างออกไปนะครับ ที่ เป็นประโยคที่เหมือน คนละ ไม่ได้สอดคล้องกับคำถามเลยครับ เหมือน พูดไปไหนมาพูดสามวาสองศอก พูดคนละเรื่องกันเลยนะครับ หรือเราอาจจะพูด โดยใช้ท่าทางของคนพูดเนี่ยไกด์เรามาได้ อย่างเช่น สมมติคนพูดเขาทำท่าพูดไปด้วยพยักหน้าไปด้วย เราอาจจะพยักหน้าไปด้วยทั้งๆที่เราไม่รู้ความหมายที่เขาพูดเลย เนื่องจากเราแค่ตอบสนองกับภาษาร่างกายเขา เพราะเราไม่เข้าใจภาษา ที่เป็นภาษาทาง ทาง ทางการพูดของเขาเลยนะครับ หรือเราอาจจะหันไปถามคนอื่นว่า เอ๊ะ หันหน้าไปถามคนอื่นว่า เอ๊ะ เรา เขาพูดอะไร เพราะเราไม่เข้าใจเลยนะครับ แต่เราได้ยินนะครับ แต่เราไม่เข้าใจภาษาของเขาเฉยๆครับ แล้ว ปรากฏการณ์เนี่ย ปรากฏการณ์หนึ่งของคนไข้กลุ่มนี้ก็คือ อ่า บางคนเนี่ย มักจะเรียกชื่อสิ่งของไม่ได้ด้วยนะครับ เช่น คือเนื่องจากเขาพูดได้ครับ เพราะว่า สมองด้านซ้ายหน้าเขายังดี แต่ว่า สมองด้านซ้ายหลังเขาไม่ดีเนี่ย เขาอาจจะพูดคำนามบางอย่างไม่ได้ อย่างเช่น ถ้าพูดว่าคำว่าปากกาเนี่ย เราหมอ คุณหมอชี้ให้ดูว่า อันนี้เรียกว่าอะไร เขาจะตอบว่า เขาจะทำท่าเขียนให้ดูนะครับ แต่เขาเรียกชื่อปากกาไม่ได้ หรือบางคนอาจจะบอกว่า เอ่อ ใช้ ใช้เขียนนะ แต่ ไม่นึกพูดชื่อไม่ออก รู้ว่ามันคือปากกาด้วย แต่พูดชื่อไม่ออกครับ ผมเคยลองถามผู้ป่วยที่หายจากภาวะนี้ว่า เอ๊ะ ทำไมตอนนั้นหมอพูดแล้วเขาถึง ฟังไม่ ไม่สามารถตอบคำถามหมอได้หรือไม่สามารถเข้าใจ ได้ว่าหมอจะสื่อสารอะไรครับเขาบอกว่าเขาฟังแล้วเหมือนกับหมอพูดเป็นเสียง ดนตรีแต่ว่ามันไม่ใช่เป็นเสียงภาษาออกมาครับเช่นผมพูดว่า เอ่อไหนลองยกมือซ้ายซิอย่างเงี้ยครับเขาอาจจะเขาบอกว่าเขาจะได้ยินรู้สึกเหมือนกับว่าเป็น เออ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 เอ๊ะอย่างเงี้ยคือมันไม่เป็นภาษาแต่มันก็ได้ยินเสียงทำให้เขา ต้องเดาอย่างเดียวว่า บางทีก็เดาตามที่ หน้าหมอทำยกข้างไหนหรือ เดาถามองหน้าคนอื่นว่าหมอพูดว่าอะไรอย่างเงี้ยนี่ผมลองถามผู้ป่วยที่หายดูครับอันนี้ก็ถือว่าให้เป็นความรู้ในเรื่องที่เอ่อเป็นข่าวแล้วก็ ก็ได้รับความสนใจเพราะว่าเป็นโรคที่หมอสมองดูแลครับส่วนสาเหตุเนี่ย เอ่อ ส่วนใหญ่เลยนะครับของภาวะนี้ก็คือเกิดจาก เอ่อสมองขาดเลือดนะครับซึ่ง จะเป็นหลอดเลือดตีบเองหรือเกิดจากลิ่มเลือดมาอุดก็ได้นะครับขอบคุณครับ